ลองจินตนาการทำให้ฉันนั้นหายไป ไม่ได้พบเจอไม่ได้ยินเสียงกัน แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ส่วนฉันนั้นอยากให้เธอรู้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราสี่หนุ่มจาก The Star เจ็ดครับครับ
ครับ
วันนี้ก็มาถ่ายนิตยสารขวัญขวัญ
ถ่ายนิตยสารขวัญ
วัน
เรือน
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 นะครับ ก็วันนี้บรรยากาศเราสนุกมากใช่พี่ๆเป็นกันเอง
ครับผม
ของกินเยอะมากเลยครับ
มากๆอุดมสมบูรณ์
จะได้เห็นจาก ฉากหลังนะครับ ก็จะเป็น
ถูกครับ
ดนตรีครับ พวกเราเป็นนักดนตรีครับ
นักดนตรี
ใช่
แปลงร่างมาจาก
ชั่วคราว
ตีกลองเล่นกีตาร์ร้องเพลงอะไรพวกเนี้ยครับใช่ครับก็สนุกมากเหมือนว่า
นักร้องเป็นกีตาร์ ใช่ใช่ครับ
สนุก
วันนี้ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะแบบถ่ายแบบแบบเครื่องดนตรีด้วยใช่ไหมแบบหนึ่งเลยนะ
ใช่แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่เป็นแบ็คดำครับผมแล้วก็
เอาแบ็คดำ
ถูกครับ
เป็นพวกเราที่เป็นปีศาจนะครับ
เขาเรียกว่าเป็นอ่าถ่ายแบบนีออนนะครับ
เป็น
อ่า
คุณตามครับอย่างนี้ครับแบบสีแบบชัดเจนมาก
คุณตามเป็นคุณตามเป็นอวตารเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ต้องดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆเขาด้วยที่วันนี้ชมเนี่ยว่าเนี่ยสูงร้อยแปดสิบนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค
สวัสดีครับ
ไม่ว่าจะไป
ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พวกเรา The Star เจ็ดค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาถ่ายแบบกันที่ขวัญเรือนนะคะ เป็นไงบ้าง
สนุกคือคือแบบว่าตอนแรกหวานๆเนาะแล้วต่อไปมัน
ใช่แต่เรากลายเป็นมนุษย์อวกาศนะนีออนใช่สีแจ่มมากค่ะ
ใช่ สีแจ่มมากค่ะสิ่งที่แปลกใหม่ที่เรายังไม่เคยได้
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ถ่ายแบบแล้วก็เปิดเหม่งค่ะ ทุกคนเหม่งเหมือนกันหมดค่ะ
ใช่อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ
ติดตามอย่าลืมดูพวกเราแล้วก็ยิ้ม บ๊ายบาย
ไม่มีฉัน มันเป็นอย่างไร เคยอยากเอ่ยคำลาครั้งหนึ่ง ฉันจึงได้ลองนึก ว่าไม่ได้เจอกันอีก มันว่างเปล่ามันเหงาสุดหัวใจ